สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวันนี้เราจะมาพรีวิวตู้กาชาในช่วงครึ่งหลังของ patch สามจุดแปด กันฮะ ก็เป็นทางด้านตัวละครละมุดแล้วก็ Kokomi รีรันกลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ ซึ่งตู้กาชาก็ตามภาพเลยที่ผมได้ขึ้นให้ตรงนี้เนาะ ตัวละครสี่ดาวเนี่ยมาเป็นฟารุซัน โรซาเลีย แล้วก็เป็นหยางเฟยฮะ ส่วนทางด้านของตู้อาวุธก็ตามภาพด้วยเช่นเดียวกันฮะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมา mini guide กันเหมือนเดิมเลย ตัวละครแล้วก็อาวุธเนี่ยมีอะไรบ้างน่าสนใจมีกลุ่มดาวไหนน่าเก็บ แล้วก็ตัวละครหน้าตู้เนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าแนวทางการเล่นเป็นยังไงฮะ เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะว่าควรจะเปิดตู้นี้หรือเปล่าหรือควรจะข้ามรอไป patch หน้า สี่จุดศูนย์ กันดีนะฮะ เหมือนเดิมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมพาไปดูกันที่ตัวละครตัวแรกเลยดีกว่านะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะ ได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะ ไม่ว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี ฮะ ราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้นะ เพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะ ที่สำคัญฮะ ทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะ ปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ ในส่วนตัวละครแรกนะฮะ เราเริ่มดูกันที่ตัวของ Kokomi กันก่อนเนาะสำหรับ Kokomi เนี่ยจะเป็นตัวละคร healer ธาตุน้ำ แล้วก็ใช้วุธเป็นทางด้านของสื่อเวทนั่นเองฮะ ตัว Kokomi เองเนี่ยณปัจจุบันฮะเรียกได้ว่าไปได้หลากหลายปาร์ตี้มาก แล้วก็ใช้งานได้ดีมากฮะ เรียกได้ว่า ไอ ดี ใครขาดตัวละคร healer ควบกับตัวละครแปะน้ำฮะ Kokomi เนี่ยค่อนข้างเจ๋งแจ๋วมาก ยกตัวอย่างเช่นปาร์ตี้ตรงนี้เลย เป็นปาร์ตี้อายากะเนาะ Kokomi ก็สามารถแช่ได้ แล้วก็ถือสมุดมังกร buff อายากะได้ด้วยฮะ เรียกได้ว่าเล่นในตี้อายากะได้ง่ายมากๆฮะ หรือจะเป็นตี้อื่นๆฮะ ก็สามารถเล่นได้ว่าเป็นตี้ไฟฟ้าที่เล่นเป็น combo เทเซอร์ฮะ Kokomi ยืนตีแบบนี้ก็เล่นได้ หรือจะเล่นเป็น combo มะเฟืองเนาะ เป็น combo มะเฟืองไฮปาบูมะเฟืองเบอร์เจียน หรือแม้กระทั่งเล่นมะเฟืองแบบพิเศษฮะ กับตัวละครนิลู Kokomi ก็ยังคงเล่นได้ฮะ ณ ปัจจุบัน combo กับ Kokomi เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมาก เอาเป็นว่าใครหาตัวละครแปะน้ำจากนอกสนามมี healer ด้วย Kokomi เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์มากฮะ ปั้นง่ายแล้วก็เล่นง่ายมากๆเนาะ ในส่วนของการจัดทีมเนี่ยเมื่อกี้ก็มีการพูดเกริ่นไปแล้วฮะ ก็คือไปได้หมดเลยทีมเทเซอร์ ทีมอายากะ ทีมพวกบลูมต่างๆเนี่ย Kokomi ก็คือลงได้เลยฮะ หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละคร damage แล้ว แล้วก็ขาดตัวละคร heal จริงๆ ก็ยังคงสามารถใส่ Kokomi ไปเพื่อเอา heal ได้ฮะ เพราะตัวละคร Kokomi เนี่ยวางแมงกะพรุนทิ้งไว้ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนเนี่ยเล่นอยู่ตรงแมงกะพรุนฮะ ปั้นไม่ดี heal ทีละหมื่นฮะ รับรองว่าไม่ตายอย่างแน่นอนเนาะ ก็เรียกว่าณปัจจุบันเนี่ย Kokomi ถือว่าเป็น healer แล้วก็แปะธาตุน้ำได้ ดีมากๆเลยฮะ ในส่วนแนวทางการปั้นคร่าวๆกับตัวละครตัวนี้ฮะเรียกได้ว่าปั้นง่ายมาก ค่า stat เนี่ยที่เราจะเน้นสำคัญเลยกับตัวละคร Kokomi ฮะก็คือเลือดเนาะพลังชีวิตฮะเน้นพลังชีวิตเยอะๆเลย ส่วนค่า crit rate ค่า crit damage เนี่ยอันนี้ไม่ต้องทำฮะเพราะว่า crit rate มันเป็นพรสวรรค์ฮะติดลบหนึ่งร้อยอยู่แล้ว ก็ทำแค่เลือดเยอะๆกับพลังงานเท่านี้จบเลยฮะ Kokomi คือง่ายมากๆ แล้วก็ทางด้านของอาวุธเนี่ยมันมีของฟรีเยอะมากฮะ Prototype Amber ก็เพียงพอแล้วฮะหรือว่าสมุดสามดาวเป็นสมุดมังกรที่เอาไว้สลับตัว buff เนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วเช่นเดียวกัน เรื่องของ artifact ก็ใส่เซตสี่หอยเนาะตามปกติฮะมีทางด้านของเลือด heal ได้ พลังงานได้แค่นี้ก็คือเพียงพอแล้วนั่นเองเนาะส่วนกลุ่มดาวเนี่ยอันนี้คือต้องอวยเลยฮะใครที่อวยเปิดกลุ่มดาวเพิ่มได้ฮะใครที่ไม่ได้อวยมากผมมองว่า ซี ศูนย์ เพียงพอเล่นได้ครบแบบเหลือๆแล้วฮะทางด้านของพรสวรรค์เนี่ยผมเชียร์อัพ skill แมงกะพรุนเยอะๆเนาะจะได้ heal แรงๆฮะส่วนใครไม่ซีเรียสอัพไว้หกหกแบบผมก็ได้ฮะแค่อัพแค่นี้ก็ใช้งานดีใช้งานได้ครอบคลุมแล้วก็เพียงพอเนาะคร่าวๆ Kokomi ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเหมือนเดิมเลยใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของทีมเรื่องของแนวทางการเล่นต่างๆฮะผมมีคลิปไกด์จัดเต็มแบบฉบับอัปเดตเอาไว้แล้วเดี๋ยวปักหมุดให้คอมเมนต์คลิปนี้เพื่อนๆก็เลื่อนลงไปกดได้เลยนะฮะ แล้วก็สลับต่อไปนะฮะเป็นทางด้านของหน้าตู้เหมือนกันเลยเป็นทางด้านของ Wanderer หรือว่าสการามุตฮะทางด้านของตัวละมุดเนี่ยจะมาเป็นตัวละคร damage หลักธาตุลมและก็ใช้อาวุธฮะเป็นสื่อเวทกันอีกแล้วจุดเด่นหลักเลยของตัวละครละมุดเนี่ยก็คือ gameplay เนาะ gameplay ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ฮะเราจะกด skill ธาตุและเราเนี่ยสามารถบินได้บนอากาศฮะแล้วก็โจมตีชาร์จโจมตีได้เต็มที่เลยตรงนี้ซึ่งทีมหลักฮะของตัวละครละมุดเนี่ยก็เรียกได้ว่าหลากหลายทีมมากๆเนื่องจากตัวละครละมุดเองเป็นตัวละครธาตุลมฮะเขาสามารถเล่นเป็นตัวละคร driver ในสนามเน้นกระจายธาตุได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็น full damage ละมุดไปเลยแล้วก็ตัวละครตัวนี้อีกจุดเด่นหลักเลยฮะก็คือสำรวจโลกเนาะเวลาเดินโลกวิ่งมงวิ่ง map ฮะเราสามารถใช้การบินบินขึ้นภูเขาได้บินข้ามลงข้ามน้ำได้ก็เรียกได้ว่าใครชอบสำรวจ map เนี่ยตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นง่ายแล้วก็เล่นสนุกมากๆฮะส่วนข้อเสียตัวละครตัวนี้ก็มีแอบนิดนึงฮะเนื่องจากตัวละครตัวนี้บินกลางอากาศเนาะมันจะกระเด็นค่อนข้างง่ายฮะแนะนำว่าให้หาตัวละครกันกระเด็นมาหาตัวละครโล่มาเท่านี้ก็จะเล่นละมุดได้สบายๆแล้วนะฮะทางด้านการจัดทีมของตัวละครละมุดนะฮะเมื่อกี้ก็มีการเกริ่นไปแล้วไปได้หมดเลยฮะกับตัวละครที่เอามาซับเนาะไม่ว่าจะเป็นทีมแช่แข็งฮะใส่ตัวละครธาตุน้ำมาใส่โรซาเลียเข้าไปฮะละมุดยืนตี driver เป็นทีมแช่ทีม freeze แบบนี้ก็เล่นได้หรือถ้าใส่เป็นตัวละครสองไฟฟ้าฮะใส่ยาเอะหรือว่าใส่ทางด้านของเป๋ยโตใส่ฟิตเข้าไป และก็ใส่ตัวละครธาตุลมหรือว่าใส่ตัวละครธาตุน้ำเข้าไปฮะละมุดเป็นธาตุลมยืนตีกระจายธาตุไปเป็นทีมคล้ายทีมเทเซอร์แบบนี้ละมุดก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันฮะหรือว่าใครอวยน้องมากๆฮะจะเป็นทีม full buff เลยเป็นละมุดกับฟารุซันคู่กันแบบนี้ก็ยังคงสามารถใช้งานและก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะทางด้านการปั้น stat ของตัวละครละมุดนะฮะก็เรียกได้ว่าปั้นเหมือนตัวละคร damage ทั่วไปเลยเราจะเน้นฮะไปที่ค่า crit rate ค่า crit damage พลังงานเนี่ยผมมองว่ามีสักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบฮะก็เพียงพอแล้ว หลักๆฮะอยากจะให้เน้นตรงที่ค่า crit rate ค่า crit damage เยอะๆเนาะคร่าวๆเป็นน้อยเลยสำหรับตัวละครละมุดหรือว่า Wanderer ฮะ artifact เนี่ยอันนี้แล้วแต่เนาะใครจะเล่นเป็นสาย damage เนี่ยก็ใส่ไปด้านของเซตยำหรือไม่ก็สี่เซตใหม่ฮะส่วนใครอยากเป็นสาย sup เป็นตัวละคร driver เนี่ยใส่เป็นเซตสี่ลมเนาะไว้กระจายธาตุฮะแบบนี้เลยส่วนกลุ่มดาวถ้าให้เชียร์ฮะใครที่อวยน้องอยากจะเพิ่ม damage อยากจะไปกลุ่มดาวเพิ่มผมเชียร์เลยที่ ซี สอง ฮะเพราะว่า ซี สอง เนี่ยมันจะทำให้ ulti ของตัวละครละมุดเนี่ยมันมี damage ขึ้นมาแบบมหาศาลฮะมันแรงขึ้นมากแล้วก็ทางด้านของพรสวรรค์ฮะผมเชียร์อัพหมดเลยให้เน้นไปที่อัพโจมตีปกติกับ skill ธาตุก่อนถ้าใครเนี่ยมี ซี สอง ด้วยให้เน้น skill ulti ขึ้นมาฮะก็มาเริ่มเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ฮะผมก็มีคลิปไกด์ฉบับเต็มทั้งทีมแล้วก็รีวิวต่างๆด้วยฮะแล้วก็วิธีการเล่นเทคนิคการเล่นด้วยมีไว้ในช่องแล้วเดี๋ยวปักหมุดให้คอมเมนต์คลิปนี้เพื่อนๆสามารถตามไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ในส่วนต่อมาเราดูที่ตัวละครสี่ดาวในตู้กาชารอบนี้กันบ้างฮะผมขอพูดแบบภาพรวมทั้งสามตัวละครเลยแล้วกันเนาะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยทำอะไรได้แล้วก็มีกลุ่มดาวอันไหนน่าเก็บฮะเริ่มที่ตัวของฟารุซันก่อนเลยตัวของฟารุซันเนี่ยแน่นอนฮะเป็นทางด้านของ buff เฉพาะทางตัวละครธาตุลมฮะ buff damage ลมลดต้านทาน damage ลมได้เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นฮะทางด้านของเซียวหรือว่าละมุดฮะตัวของฟารุซันเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆแล้วก็กลุ่มดาวสำคัญเลยของตัวละครฟารุซันฮะก็คือตัวของ ซี หก ฮะมันจะเพิ่มพลังของค่า crit damage ขึ้นแล้วก็ตัวของฟารุซันเองเนี่ย buff ได้แรงอยู่แล้วด้วยฮะใครที่เป็น main ธาตุลมอยากจะ buff แรงๆฟารุซันถือว่าจำเป็นมากฮะแม้ว่าจะไม่มี ซี หก ก็ตามก็ถือว่าน้องเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วตั้งแต่ ซี ศูนย์ นั่นเองเนาะต่อมาจะเป็นทางด้านของโรซาเลียฮะโรซาเลียก็ถือว่าเป็นตัวละคร support น้ำแข็งที่ดีมากฮะเอาไว้ทางด้านของปั่นพลังงานธาตุน้ำแข็งแล้วก็โรซาเลียเองเนี่ยเขามีทางด้านของ ulti เนาะแล้วก็พรสวรรค์ฮะ buff crit rate สามารถเอาไปปั่นพลังงานธาตุน้ำแข็งได้เอาไป buff ทางด้านของ crit rate ได้ฮะแล้วก็กลุ่มดาวสำคัญเลยของโรซาเลียเนี่ยก็คือตัวของ ซี หก ฮะ ซี หก เนี่ยจะทำการลดต้านทานกายภาพศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอันนี้ถือว่าดีมากๆฮะถ้าเกิดว่าใครไปไม่ถึงจริงแค่ ซี สอง ก็เพียงพอแล้วฮะระยะเวลาหอกก็อยู่นานขึ้นเอาไว้แปะน้ำแข็งเอาไว้ซับนู่นนั่นได้ดียิ่งขึ้นฮะโรซาเลียก็ถือว่าเป็น sup น้ำแข็งปั่นพลังงาน buff crit rate ได้ใครที่ต้องการ crit rate เนี่ยใส่โรซาเลียได้เลยนะฮะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นทางด้านของหยางเฟยฮะ หยางเฟยเนี่ยจะมาเป็นตัวละคร damage หลักธาตุไฟ แล้วก็เป็นตัวละครสื่อเวทด้วย ส่วนใหญ่นะฮะ เราจะมักไปเล่นตัวละครเบนเน็ตแล้วก็เซียงหลิงคู่กันซะมากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นหยางเฟยเนี่ยผมน่าเชียร์อีกสายนึงเลยก็คือกลุ่มดาวที่สี่ฮะจำเป็นมาก กลุ่มดาวสี่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีแล้วฮะ ulti ของหยางเฟยเนี่ยเมื่อใช้งานแล้วเราจะสร้างโล่ขึ้นมา ซึ่งหนาตามค่าพลังชีวิตเนาะ แล้วก็เน้นพลังงานเยอะฮะ ใส่ไปเซตโนเบตกด ulti ได้ buff ด้วย ได้โล่ด้วย แล้วก็ถือสมุดมังกรด้วยสลับตัวอีกปุ๊บ ได้ buff อีกฮะ ถือว่าเป็นตัวละคร sup ที่เอาไว้กด buff แล้วก็เปิดโล่ได้เช่นเดียวกันเนาะ ใครที่อยากได้หยางเฟยฮะ คร่าวๆตัวละครสี่ดาวทั้งสามตัวก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไปเราดูกันที่ทางด้านของตู้อาวุธกันบ้างดีกว่าเนาะ ตู้อาวุธฮะจะมาเป็นประจำตัวของตัวละคร Kokomi แล้วของ Wanderer ฮะ แล้วก็สี่ดาวตามภาพตรงนี้เลย เราจะดูกันที่ทางด้านของโดนัท Kokomi กันก่อนเลยดีกว่าเนาะ ในส่วนประจำตัวของ Kokomi นะฮะจะมาเป็นทางด้านของออฟรองเป็นค่าพลังชีวิต สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวฮะ ส่วนเอฟเฟกต์เนี่ยให้เป็นทางด้านของค่าโบนัสการรักษา มีการเพิ่ม damage การโจมตีด้วย และก็มีการเพิ่มฮะทางด้านของค่าฟื้นฟูพลังงานธาตุด้วยฮะ มันมีสมุดมังกรที่ buff เพื่อนได้ด้วย มีทางด้านของ Prototype Amber ฟื้นพลังงานได้อยู่แล้วฮะ แถม heal เพื่อนทั้งตี้เสริมได้อีกด้วยฮะ ค่อนข้างเชียร์ไปใช้อาวุธอันนั้นที่เป็นของฟรีจะค่อนข้างเหมาะแล้วก็คุ้มค่ากว่าฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบใครอวยจะเปิดโดนัทมาก็ได้เนาะ ตัวละครจะพวกถือสื่อเวนเนี่ยที่ใช้พลังชีวิตก็คือใช้งานได้หมดเลย อย่างเช่น Kokomi อย่างเช่นบาบาร่า อย่างเช่นตัวของหมอไป อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะ แล้วก็ต่อไปมาที่กระดิ่งของตัวละครละมุดกันบ้างฮะสำหรับกระดิ่งอันนี้ stat ค่อนข้างดีเลยฮะ เอ ที เค พื้นฐานค่อนข้างเยอะด้วย แล้วก็ออฟรองเนี่ยเป็นทางของค่าความแรง cri สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮะ มาแบบนี้ก็เรียกได้ว่าตัวละครสาย damage เนี่ยแทบทุกตัวใส่เอา stat คือสามารถทำได้หมดเลย ตัวละครที่ใส่เนี่ยจะคุ้ม ต้องเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีปกติเป็นหลักจะค่อนข้างคุ้มค่ามาก แต่ถามว่าใส่ให้กับตัวละครอื่นๆที่เป็นสื่อเวทตัวละคร damage ได้ไหมก็ใส่ได้ฮะ เพราะว่า เอ ที เค พื้นฐานมันเยอะ ออฟรองเป็นค่า cri damage ฮะ ตรงนี้สามารถใช้งานกับทุกตัวละครที่เป็นตัวละคร damage ได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ต่อไปมาดูกันที่ สี่ดาวในตู้รอบนี้กันบ้างครับ ผมเริ่มจากอันแรกเลยก็คืออันที่เป็นไฮไลท์เลยธนูฟาโวฮะ ธนูฟาโวเนี่ยก็คือเป็นอันที่ดีมากๆอยู่แล้ว แล้วก็คนธนูเนี่ยที่เป็นสายซัพพงสาย support เนี่ยใช้กันเยอะมากฮะ เอาเป็นว่ามีอันนึงมีสองอันมีสามอันไม่เสียหายอย่างแน่นอนฮะ ใครยังขัดไม่ครบก็สามารถเปิดฮะลุ้นธนูฟาโวเอามาใส่ไว้ใน ไอ ดี ได้หมดเลยฮะ ตัวละครที่ใช้ มันมีเยอะมากๆจริงๆนะ ก็อย่างเช่นตัวละครฟารุซาน เยราน เวนติ ก็คือสามารถใช้งานตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะ ชิ้นต่อไปเราดูกันที่ตัวของไลออนลอกันต่อเลยดีกว่าฮะสำหรับไลออนลอเนี่ยผมมองว่าก็ยังไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ เนื่องจากดาบไลออนลอเนี่ยมันให้เป็นค่าพลังโจมตี ซึ่งดาบให้ค่าพลังโจมตีเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะฮะ แถมเป็นดาบ craft แล้วก็ดาบฟรีด้วย แล้วก็เอฟเฟกต์มันหาตัวละครใช้ค่อนข้างยากเนาะ ต้องตีใส่ monster ที่ติดไฟหรือว่าติดไฟฟ้าอยู่ฮะ ซึ่งมันเป็น combo overload ตัวละครที่เป็นดาบเล็กเล่น overload เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีด้วย แถมมีน้อยมากๆฮะ ก็จึงเชียร์ว่าดาบเล่มนี้ไม่จำเป็นต้องหาก็ได้นะฮะ ชิ้นต่อไปเราดูกันที่ตัวของ Dragon Bane ฮะสำหรับ Dragon Bane เนี่ยถือว่าเป็นหอกเฉพาะทางที่ดีมากๆ ใครที่มีตัวละครใช้หอก และก็ใช้ค่าชำนาญธาตุเนี่ยรับรองว่าโหดมากๆฮะ ยกตัวอย่างเช่นตัวของเซียงหลิง ก็สามารถใช้งานได้ ตัวของหูเต่า ก็สามารถใช้งานได้ฮะ หรือว่าใครจะเล่นไปทางของไรเดน Hyper Bloom หอก Dragon Bane ก็สำคัญมากๆฮะ แต่ว่าใช้แค่ขัด อาร์ หนึ่ง ก็เพียงพอแล้วเนาะตรงนี้ แล้วก็ต่อไปฮะเป็นสื่อเวทอันนี้เลย สื่อเวทอันนี้ผมก็มองว่าไม่ค่อยเหมาะที่จะใช้เช่นเดียวกันฮะ เนื่องจากสื่อเวทอันนี้ออฟรองเนี่ยมันให้เป็นค่าฟื้นพลังงานเนาะ แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันให้เป็น damage หรือว่าการใช้พลังกายที่ลดลงฮะ ซึ่งตรงนี้มันดูใช้งานยากแล้วก็ใช้งานไม่ค่อยเหมาะฮะ เอฟเฟกต์มันดูยุ่งยากด้วย แถมตัวละครเนี่ยที่จะใช้ค่าฟื้นฟูพลังงานจริงๆ ผมเชื่อว่าเราใส่ไปทางด้านของสื่อเวทฮะ ฟื้นฟูพลังงานเป็นสื่อเวทฟาโวไปเลยฮะ ช่วยปั่นพลังงานเป็นตัว support แบบนี้เนี่ยจะค่อนข้างเหมาะกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมเชียร์ว่าเป็นสื่อเวทที่ไม่จำเป็นต้องหาก็ได้นะฮะ และก็ต่อไปชิ้นสุดท้ายฮะ พระเอกของงานเลยก็คือ The Bell ฮะ ที่มาบ่อยเหลือเกิน แต่ก็ยังหาคนใช้ไม่ได้ฮะ ล่าสุดเป็นตัวละคร patch สี่จุดศูนย์ เนาะ ตัวของเฟมิเนตฮะ ที่ถือ The Bell มา ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าฮะ เอาเป็นว่าเบื้องต้นณปัจจุบันตอนนี้ก่อนฮะ ยังไม่มีตัวละครไหนใช้ The Bell ดีๆ หรือว่าใช้ The Bell เหมาะฮะ เว้นแต่ว่าตัวใหม่อย่างเฟมิเนตเนาะ สี่จุดศูนย์ ที่มันถือ The Bell มาฮะ แล้วมันใช้เหมาะมาก อันนั้นก็ถือว่าโอเค แต่ผมยังเชื่อว่า The Bell เนี่ยน่าจะเป็นอันเกลือต่อไปนั่นเองนะฮะ โอเคปะนะก็จบนะฮะสำหรับการไกด์พรีวิวตู้กาชาใน patch สามจุดแปด ช่วงครึ่งหลังกันแล้วฮะ ก็เป็นทางด้านของตัวละคร Kokomi กับอารามุต รีรันกลับมาเนาะ ซึ่งช่วงท้ายตรงนี้เนี่ยผมจะมาสรุปสั้นๆ แต่ละตู้แบบเร็วๆเลยฮะ เริ่มที่ตัวของตู้ตัวละครก่อนเลยสำหรับตัวละครเนี่ยใครที่ชอบทางของละมุด damage ลมเป็นคนที่ชอบเดิน map ฮะ ตัวละครตัวนี้ถือว่าเหมาะมากๆ ส่วนทางด้านของ Kokomi เองเนี่ยณปัจจุบันค่อนข้างเก่งแล้วก็หลากหลายมากๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นตี้พวก bloom ต่างๆ ตี้ Tracer ตี้แช่ฮะไปได้หมดเลย ใครขาดตัวละคร healer ขาดตัวละครแปะน้ำเนี่ย Kokomi ถือว่าปัจจุบันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆฮะ ส่วนซีดาวในตู้เนี่ยอันนี้แล้วแต่เนาะ ใครที่เป็น main ธาตุลม แนะนำฮะเปิดเก็บฟารุซานเอาไว้ ใครที่เล่นตี้แช่แข็งจะเอาโรซาเลียมา buff ฮะก็เปิดเก็บโรเซียไว้ได้เช่นเดียวกัน อย่างเฟยเนี่ยอาจจะดูน่าใช้น้อยกว่า สอง ตัวละครข้างต้นฮะ แต่ว่าใครที่เล่นจริงๆก็ยังคงสามารถเอามาเล่นได้เช่นเดียวกันฮะ แถมมี ซี สี่ เล่นเป็นตัว support เปิดโล่ธาตุไฟ ก็ถือว่าเหมาะเหมือนกันนะฮะ ส่วนต่อไปทางด้านของตู้อาวุธเนี่ย อันนี้ผมบอกเลยว่า สี่ ดาวฮะ ค่อนข้างเกลือ พอสมควรนะ มีเดอะเบลที่ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้ฮะ ไลออนลอเหมือนจะไม่ได้ใช้ แล้วก็สื่อเวทเหมือนจะไม่ได้ใช้ฮะ ที่ดูพอจะมีใช้งานจริงๆ ก็คือมีตัวของดราก้อนเบนเนาะ แต่ดราก้อนเบนก็ค่อนข้างเฉพาะทางฮะ แล้วก็เป็นธนูฟาโบ ผมคิดว่าถ้าเกิดเบอร์จริงๆ น่าจะออกยากมากๆฮะ แล้วก็หน้าตู้เนี่ย อันนี้คือผมไม่ค่อยเชียร์ไปทางโดนัทฮะ เพราะว่าสื่อเวทสี่ดาว มีอันดีๆ ใช้งานได้ค่อนข้างเยอะฮะ ส่วนใครอวยละมุดอยากได้กระดิ่งฮะ กระดิ่งถือว่าดีฮะ เพราะว่ามีทั้งค่า off หลัก off รองที่เยอะฮะ แล้วก็ให้เป็นค่า crit damage ด้วย ตัว damage สามารถใช้งานได้หลากหลายตัวละครฮะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องเสี่ยงกับ สี่ ดาว เสี่ยงกับ ห้า ดาวด้วย เพราะฉะนั้นก็ชั่งใจเลือกเอาดีๆ แล้วกันเนาะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เพื่อนๆน่าจะพอรู้แล้วว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากเปิดอะไรตู้ไหนอะไรเป็นยังไงนะฮะ จะเปิดดีหรือจะข้ามไปรอ สี่จุดศูนย์ ดีฮะ เพื่อนๆก็สามารถรอคลิปไกด์หรือว่ารอคลิปพรีวิวของทาง Official เนี่ยอีกสัปดาห์เดียวฮะ เขาก็จะปล่อยมาแล้วนั่นเองเนาะ เหมือนเดิมเลย ใครที่มีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลย ส่วนใครอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครหน้าตู้ หรือว่าทุกอย่างที่อยู่ในตู้นี้ฮะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ทั้งหมดเลยทางด้านคอมเมนต์ปักหมุดในคลิปนี้เนาะ เหมือนเดิม ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย